ถึงวันก็หามเข้าโลง สอง ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ใบหน้าแรกที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่อยากเห็น ก็คือใบหน้าของลูกๆของเพิ่น ขณะเดียวกัน ยามลูกเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกก็อยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ของเพิ่นคือกัน บางคนพอสิฮู้ว่าพ่อแม่ฮักเจ้าของ ก็ตอนเบิดพ่อเบิดแม่จากโลกนี้ไปแล้ว เข้าทำนองว่าแกงจืดจั่งเห็นคุณเกลือ มีเรือจั่งเห็นคุณพาย ตายจั่งเห็นคุณพระ หนูกินหม่อนจั่งเห็นคุณแมว ลูกแขนแอวจั่งเห็นคุณพ่อคุณแม่ อีกข้อหนึ่งเพิ่นบอกว่ายามเจ็บไข้จะรู้ว่าใครรัก ยามทุกข์หนักจะรู้ว่าใครสงสาร ยามจนจะรู้ว่าใครให้ทาน ยามเบิกบานจะรู้ว่าใครยินดี ยามทุกข์ใจจะรู้ว่าใครท้อแท้ ยามพ่ายแพ้จะรู้ว่าใครคิดหนี ยามโศกเศร้าจะรู้ว่าใครปราณี ยามไม่มีจะรู้ว่าใครเป็นเพื่อนเรา ยามจาก จากกันยามเป็นได้เห็นน้ำใจ จากกันยามตายได้เห็นน้ำตา น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำในที่ไหนๆก็สู้น้ำใจบ่ได้ คนสิดีก็เพราะว่ามีน้ำใจ คนสิร้ายก็เพราะว่าน้ำใจบ่มี อยากได้อิสยศต้องซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ อยากได้เกียรติยศต้องเสกสรรสร้างความดี อยากได้บริวารยศต้องเป็นคนมีน้ำใจ บริวารมาเพราะน้ำใจมี บริวารหนีเพราะน้ำใจหมด บริวารลดเพราะน้ำใจแห้ง บริวารกลั่นแกล้งเพราะเฮาขาดความยุติธรรม สุดท้ายได้ซึมซาบสัจธรรม เพื่อของเก่าเพิ่นบอกว่าสัจจะคือความจริง เกิดมาเท่าใดตายเท่านั้น ของเก่าเพิ่นบอกว่าธรรมะจากผี ของดีจากพระ อยากดีอย่าอวดดี อยากมั่งมีอย่าโลภนัก อยากสูงศักดิ์อย่าโยกตน อยากเป็นคนงามอย่าดัดจริต อยากมีฤทธิ์อย่าริษยา อยากมียศหาอย่าเย่อหยิ่ง อยากพบของจริงอย่าทิ้งพระ กระดูกผู้ชาย กระดูกผู้หญิง เอาไปผสมกันก็แยกกันบ่ออก กระดูกพระกระดูกโยม เอาไปผสมกันก็แยกกันบ่ออก เวลาเฮาไปงานศพ เฮามักสิได้ยินพิธีกรบอกเสมอว่า พฤษภกาสร อีกกุญชรอันผดปง โกธงเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา บอกง่ายๆว่าคนตายแล้วมีอะไรไว้ประดับ ทุกอย่างรับทับถมดินสิ้นคุณค่า สัตว์มันตายเนื้อยังดีมีราคา กระดูกงาหนังเขาเอาไว้โชว์ อีสานบ้านเฮาของเก่าเพิ่นบอกว่า ชีวิตนับมื้อสั้น คืนวันนับมื้อเปลี่ยน ปีและเดือนนับมื้อย้าย ความตายนับมื้อจ่อ แม่นสิงอนสิง้อขอไว้ก็บ่ฟัง ชีวิตเหมือนน้ำค้างวางอยู่บนใบบัว คือจั่งงัวเขาจูงนำไปสู่โรงฆ่า ชีวิตนับมื้อยาวไปหลัง นับมื้อสั้นไปหน้า คือสตรีทอโห จักสิสุขหรือทุกข์ยามงาย หรือสิตายยามสวย หรือสิม้วยมื้อนี้ สิ้นชีวีมื้อเช้า ข้อยกับเจ้าบ่มีฮู้คู่สุคน หนีก็หนีบ่พ้น ไปก็ไปบ่พ้น บ่ว่าคนมีคนจนก็บ่พ้นคือเก่า ผัวสิได้จากเมีย เมียสิได้จากผัว พ่อแม่สิได้จากลูกเต้า หนุ่มและเฒ่าอย่าฝันเพ้อสิบ่ตาย เชื่อว่าความตายนี่บ่มีว่าบอกไผ บ่เลือกเพศหรือวัย บ่เลือกไทยหรือลาว บ่เลือกหนุ่มหรือสาว บ่เลือกขาวหรือดำ บ่เลือกต่ำหรือสูง บ่เลือกลุงหรือป้า บ่เลือกน้าหรือเกอ บ่เลือกเธอหรือฉัน บ่เลือกชั้นวรรณะ บ่เลือกพระหรือเณร เถรชีหรือเด็กน้อย นับแต่มื้อก้าวไปสู่ความตาย ข้อยกับเจ้าเสมอด้ามดังกัน ภาษากลางเพิ่นบอกว่าอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติส่วนตัวได้ชั่วกาล จะต้องขาดจากกันก็วันตาย ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับมิรับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ถึงชีพวายชื่อยังอยู่คู่โลกา ภาษาบาลีเพิ่นรับรองไว้ว่า รูปัง ชีรติ มัจจานัง นามะโคตัง นะ ชีรติ แปลเป็นอีสานบ้านเฮาง่ายๆว่า คนเฮานี่เกิดมามีแต่โตเปล่าๆ ตั้งแต่น้อยฮอดเฒ่าจึงหาได้ดอกทรัพย์สิน อันลาภยศหมดสิ้นหนีจากยามเฮาตาย บ่ว่าหญิงหรือชายบ่เห็นเอาไปนำได้ ตายแล้วเผาไฟไหม้เบิดไปเป็นขี้เถ้า พอได้ขานจดเว้าเหลือไว้แต่ชั่วดี เพราะฉะนั้นเกิดมาเป็นคน ต้องทำตนให้มีดี สิตายทั้งทีฝากดีตีตาไว้ ความดีมองข้างหน้าก็มีความหวัง มองข้างหลังก็มีความสุข ความดีให้ความอุ่นใจในเบื้องหลัง ให้ความสมหวังในเบื้องหน้า ทำความดีวันละนิด ดีกว่าคิดว่าจะทำ ความดีทำไว้เมื่อถึงคราวตายจาก ก็มีคนอยากช่วยแบกช่วยหาม ถึงทำชั่วตกต่ำซ้ำเลวทราม ถึงมีหน้าก็ต้องคว่ำเหมือนหอยโข่งหอยแครง ดีอยู่ที่ไหนทำไว้เถิดท่าน การบุญสุนทานควรหมั่นแสวง ใครท่อนว่าก็อย่าระแวง ทั้งที่มืดที่แจ้งทำมันตลอดไป คนดีอยู่ก็มีคนฮัก จากก็มีคนเสียดาย แม้ตายก็มีคนคิดฮอดคิดถึง ของเก่าเพิ่นบอกว่าชีวิตคนเราก็เท่านี้ ไม่เห็นมีแตกต่างกันอย่างไหน จะวัดค่าตัวด้วยหัวใจ ก็จะได้คนแท้อย่างแน่นอน แต่ฐานันดรจำแนกให้แตกต่าง จึงอำพรางร่างของคนเสียหย่อนผ่อน พึงประจักษ์หลัก 3 วันเมื่อวันมรณ์ เชิงตะกอน ณ ที่เผาเราเท่ากัน คุณแม่หนู พลเสนาก็เฉกเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ของเก่าเพิ่นบอกว่า โลกนี้เหมือนโรงละคร มนุษย์นิกรทุกชาติทุกภาษา ต่างร่ายรำทำทีท่า ตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้า บางคราวก็สุข บางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีรักมีร้าง มีจากมีจร พอจบละครชีวิตความลา คุณแม่หนู พลเสนาก็เฉกเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ อิมินากตปุญเญนะ ขออำนาจบุญกุศล คุณงามความดี ที่คณะเจ้าภาพลูกหลานทุกคน สาธุชนทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างกับคุณแม่หนู พลเสนา สมัยเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอจงเป็นพลวปัจจัย จงดลบันดาลให้คุณแม่จงประสบสันติสุข สมเจตนาปรารภของเจ้าภาพจงทุกประการ และสำหรับพ่อแม่พี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกลสุผู้สุคน อาตมาในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ และตัวแทนของผู้เป็นเจ้าภาพ ขออำนวยอวยพร เจ้าอย่าทุกข์ยากฮ้ายยามนอนนั่งยืนเดิน ให้เพลิดเพลินสุขล้ำในธรรมที่ข้อยกล่าว ให้อายุยืนยาวเป็นโพธิ์ไทรใหญ่กว้างได้เพิ่งร่มฮ่มเงา ขอให้ฝูงลูกเต้าอาศัยเพิ่งความสุข หายจากโรคาทุกข์เคราะห์เข็ญเวรฮ้าย เวรภัยฮ้ายศัตรูภัยอย่าบังเบียด เจ้าอย่าทุกข์เคียดแค้นแสนเศร้าในอารมณ์ ตื่นมื้อเช้าให้สดชื่นฉายแสง ตื่นยามแลงให้เจ้าใสหุ่งๆ คือจั่งแสงไฟฟ้า โรคาไข้ให้หนีไกลเว้นห่าง ปรารถนาอิหยังให้ได้ให้สมดังดังมโน รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ขออำนาจคุณพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ให้ทุกท่านจงภิญโญสโมสร ปราศจากโรคภัยนานาสถาพร เกียรติขจรประสบสุขทุกท่านเทอญ
นะ